สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้เป็นตำบลอะไรฮะ
ตำบลปากหมากค่ะ
ตำบลปากหมาก
ค่ะ
อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในเขตนี้มีคนปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
ก็มีที่เราไป <laughs> ไป ไปเท่านี้ค่ะ
อ๋อประมาณสักเท่าไหร่สองสามร้อยต้น
ไปไปสาม ค่ะ สามสี่เจ้า
สองสามร้อยต้นได้นะฮะ
ค่ะ
นี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ให้ทายนะครับทายก็ทายไม่ออกหรอก <laughs> นี่อย่าคิดว่านานนะครับไม่ได้นานเลยตัวนี้ปลูกเมื่อตุลา
นะคะ
ตุลาหกสองใช่ไหมฮะตุลาหกสามตุลาหกสี่ตุลาหกห้านี่ยังไม่ถึงเลยนะครับก็รวมแล้วเนี่ยสองปีห้าเดือนนะครับท่านผู้ชมสองปีห้าเดือนได้ขนาดนี้ดูที่ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสี่ นิ้วแล้วนะครับประมาณสามนิ้วกว่าอะสามนิ้วเศษๆได้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่คือสภาพภูมิอากาศของทางภาคใต้เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่นี่ชอบมากนะฮะชอบมากเจริญเติบโตได้เร็วมากอ่านี่ผมขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าตัวเนี้ยสองปีห้าเดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สองปีห้าเดือน แล้วที่ปลูกนี่คือสองสามคนที่ปลูกสองสามหลังเนี่ยเป็นเป็นญาติกัน
เป็นญาติกัน
เป็นญาติกันปลูกไปรวมแล้วประมาณสามร้อยต้น
ค่ะ ประมาณ
ครับคราวนี้ใครเป็นคนแนะนำฮะให้ให้รู้จักไม้ชนิดนี้
<laughs> น้า น้าแนะนำค่ะ
นะ กับน้า
น้าสาว น้าสาวนี่แหละ แม่ของคทากรนี่แหละ แล้วก็ภัทริกานี่แหละ
อ๋อ
คือ คือจริงๆแล้วเราก็อยากจะปลูกป่า อยากปลูกต้นไม้ในพื้นที่ใน
ครับครับ
ในดินของเรา เราก็เลยเลือกหาพันธุ์ไม้ที่แบบนานาพันธุ์พูดง่ายๆ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆเราจะลง เอ่อ ยางนา แล้วก็ตะเคียน แล้วก็สักอะไรประมาณนี้ในสวนนะคะ
อ๋อตอนแรก
เราก็มี แต่คราวนี้ก็เลยว่าน้าสาวว่าต้นไม้เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
ก็เลยแนะนำว่าไปหาแหล่งกันมา <laughs> ก็เลยไปได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยได้มาสั่งมายังไงฮะตอนแรก
สั่งมายังไงนี่ก็คือน้าสาวเป็นคนติดต่อ
อ๋อเป็นคนติดต่อมาก็คือไปรับมา
ค่ะติดต่อที่
ทุ่งสงหรือเปล่า อ๋อไปรับมาจากทุ่งสงนะฮะศูนย์หงมู่ศูนย์ทุ่งสงนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนั้นที่รับมานี่คือต้นกล้าประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็เล็กมาก
ใหญ่ไหมกล้าเล็กมากสูงแค่นี้
เล็กมาก เล็กมาก
ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเซนได้นะประมาณนี้สี่สิบเซนอะ
เล็กมาก คือตอนนั้นยังไม่โตนะเบี้ยเขายังไม่โต
ครับสี่สิบเซน ท่านรู้ไหมครับสี่สิบเซนปลูกลงดินไปนะฮะที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านท่านผู้ชมดูนะความสูงตอนนี้โอ้โหไม่น่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าเมตรนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่อย่างอย่างน้อยๆเลยก็ห้าเมตรได้นะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางขนาดนี้เนี่ย อ่าสามนิ้วสี่นิ้วได้โตไวกว่ามาตรฐานนะครับคุณรู้ไหมครับว่า อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้ชนิดนี้หนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้ว
ค่ะ อัน
ไอ้ตัวนี้นี่มันสามนิ้วกว่าใช้เวลาสองปีครึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นโตเร็วกว่ามาตรฐานปกติมันควรจะอยู่ที่สอง สอง สองนิ้วครึ่ง
คือ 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 คือการเจริญเติบโตจะไม่ อ่า ไม้ชนิดอื่นหรือยังไงคะ ที่
อ่าคือไม่ตัวนี้เลยครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ตัวนี้เลย อะฮะ
ไม้ฮวงหัวลี่นี่เส้นผ่าศูนย์กลางนะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งนิ้ว
อือฮึ
เส้นผ่าศูนย์กลางสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วปกติถ้าแบบนี้
ขยาย ปีละนิ้วเหรอ?
ใช่ขยายปีละนิ้วสิบปีคือสิบนิ้ว
อา
นะครับอันนี้คือทั่วไปนะฮะทั่วไปโดยปกติมันจะโตแบบนั้น
อืม
แต่สำหรับตัวนี้โตเร็วกว่ามาตรฐานมีการดูแลยังไงครับให้ปุ๋ยยังไง
อา ก็เนี่ยค่ะ ก็ธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยล้วนๆเลย
ไม่ต้องมีอะไรเลย
ไม่ต้องมี อะไร
แต่ว่าไม่รกโคน
ค่ะ ค่ะ คือก็ทำความสะอาดโคน อย่างงี้ แล้วก็
แต่ก็ไม่ได้ว่าให้ปุ๋ยอะไรเยอะแยะมาก
ก็มีขี้วัว มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะธรรมดา
ครับครับก็พอมีบ้างนะอ่าปลูกไปแล้วตั้งสามร้อยกว่าต้นรู้ไหมครับสามร้อยกว่าต้นเนี่ยมูลค่าเพิ่มต้นเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้หรอกค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่รู้ว่าแพงใช่ไหม
<laughs> ปลูก <chuckles> ปลูกให้เป็นป่า <laughs>
ปลูกให้เป็นป่า
อะฮะ
คนที่คนที่แนะนำให้ปลูกตอนแรกนะครับท่านก็ศึกษาคิดว่าจะปลูกไม้ป่า
อืม
แล้วก็ศึกษาไปศึกษามาจะปลูกตัวไหนดีที่มันเป็นไม้ป่าและมีมูลค่าเพิ่มสูงก็พบกับไม้ฮวงหัวลี่ผมจะบอกท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าตัวนี้ในตลาดจีนนะครับปลูกสิบปีผ่านไปเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยราคานะครับอยู่ที่ต้นละ
อาใช่
ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้นต่อต้นนะฮะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเราตีต่ำนะครับถ้าเราคิดราคาแค่ต้นละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยที่ปลูกไปสามร้อยต้นก็ประมาณสามล้านกว่าบาท
อือฮึ
อันนี้พูดถึงราคาในสิบปีนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกินสิบปีโอ้โหราคาคูณสองถ้าสิบห้าปีนะราคาคูณสองเลยเพราะว่าหน้าไม้มันใหญ่แล้วแล้วราคามันเพิ่มขึ้นมาสองเท่า
อือฮึ ค่ะ
สองเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเป็นเงินมหาศาลนะท่านผู้ชมสามร้อยต้นเนี่ยก็จะเป็นเงินมหาศาลอ่าถ้าถ้าปลูกสิบปีก็อยู่ที่ประมาณสามล้านบาทแต่ถ้าปลูกสิบห้าปีก็อยู่ประมาณหกล้านบาทก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีนะเราปลูกถามว่าปลูกเนี่ยเราต้องทำอะไรกับมันเยอะไหมต้องถามคนปลูกว่าเหนื่อยไหมทำอะไรเยอะไหม
ตอนแรก ตอนแรกที่ไม่เข้าใจก็เหนื่อยค่ะ เพราะว่าเราต้องหาหลักหาไม้อะไรเนี่ยมามัดเขา
อ๋อ
มาพยุงเขา อย่างเงี้ย มันก็เป็นความลำบากอย่างหนึ่งที่เราต้องไปหาไม้มาทำหลัก แต่พอ แต่ แต่พอเราลองปล่อยมันดูอะ
ครับ
ให้เป็นธรรมชาติมันก็มีโอนมีเอนอะไรบ้าง แต่ว่า แต่ก็พอเขาตั้งลำได้เขาก็ขึ้นของเขาเอง
สรุปแล้วคือเหนื่อยมาสองปีครึ่ง
ใช่
แล้วเรียบร้อยปุ๊บจบเลยตอนนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมดูข้างบนนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้คือสมบูรณ์แบบแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วถามว่าไม้ชนิดนี้เหนื่อยมากไหมก็อ่ามันต้องดำไม้มันไม่เหมือนชนิดอื่นคือการที่มันเจริญเติบโตเร็วถ้ามันโตช้าเราไม่ต้องดำเพราะมันจะค่อยๆโต
เชิงเชิงอะไร อา ใช่
แต่ไอ้ตัวนี้มันโตเร็วมันก็เลยต้องดำนิดนึง
<chuckles> อ่อนแอมาก <chuckles>
แต่พอเขาตั้งเขาตั้งตัวติดนะฮะตั้งตัวติดก็เห็นหลายๆต้นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
รอบๆแถวเนี้ยตั้งตัวติดแล้วจบเลย
ใช่ค่ะ
ก็แทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะจากนี้ต่อไปนี่รอเลยบอกเจ้าของเจ้าของเขาเรียนที่ไหนนะ
กรุงเทพ ม. ม.กรุงเทพ
อ๋อเรียนที่ม.กรุงเทพนะครับเจ้าของเรียนที่ม.กรุงเทพถ้าเจ้าของเขาจบมากำลังเพิ่งจะเริ่มทำงานมีเงินก้อนก้อนหนึ่งมาละนะฮะแน่นอนตัวนี้หรือถ้ายังไม่ขายนะครับเก็บไว้ยี่สิบปีนี่ยิ่งโหมหาศาลยี่สิบปีมูลค่าต้นละสองล้านบาทนะ
นะคะ จะรอแล้ว <laughs>
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่
จะรอ ยี่สิบปีแล้ว <chuckles>
อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดแบบเดาเอานะ
ค่ะ
ผมเป็นคนไทยที่สามารถที่จะเดินทางไปที่จีนเดินทางไปที่เวียดนามผมไปดูไม้ที่อายุยี่สิบปีนะฮะต้นละสองล้านบาทท่านผู้ชมสองล้านบาทอันนี้คือราคาจริงนะครับผมไปดูมาแล้วแล้วเราเราไม่ได้ว่าตั้งราคาแบบไม่ตั้งราคาเองคือไปถามจากที่นู่นแล้วดูเขาค้าขายกันนะครับในตลาดไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตลาดที่เมืองไหโขเกาะไหหลำประเทศจีนนะครับตลาดที่เขามีอยู่จริงๆเนี่ยเขาซื้อขายกันเป็นล่ำเป็นสันจริงๆ
อืม
สี่ห้า กิโลเมตรนะครับซ้ายมือขวามือคือร้านที่ขายไม้อันนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมมันเป็นมันเป็นอ่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่เขาทำกันมานมนานแล้วแต่คนไทยยังไม่รู้
อืม
แต่สิ่งที่คนไทยไม่รู้ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่รู้ว่ามันปลูกได้ในเมืองไทย
อืม ใช่ค่ะ
ถ้ารู้แบบนี้เขาปลูกกันนานแล้วครับ แต่ก็ไม่รู้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องใหม่
อืม
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราได้ส่งเสริมให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยปลูกนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตอนนี้ปลูกทุกจังหวัดแน่นอนประมาณสี่ล้านต้นไปละตอนนี้ที่ปลูกไป
อือฮึ อืม โอ้โฮไม่น้อย
แล้วก็ เราไม่ได้ส่งเสริมให้ปลูกแล้วจบนะครับส่งเสริมให้ปลูกเรียบร้อยเราต้องตามมาดูว่ามันสำเร็จไหม
ค่ะ
ปลูกแล้วมันได้ผลไหมไม่ใช่ปลูกไปแล้วปุ๊บโอ้โหยังต้นขนาดนี้
อืม
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าไหนๆปลูกมาแล้วเนี่ยลงทุนก็ไม่ใช่ถูกนะไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่น้อย <laughs> ไม่น้อย
ครับไม่น้อยนะครับ
<chuckles> ทั้งทุนทั้งแรง
อ่าสามร้อยต้นนี่ลงทุนไม่น้อยนะฮะต้องคนถ้าสมมติอ่ะคุณคุณไปรับกล้าไม้ที่แจกจากป่าไม้จากอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีแจกนะฮะเขามีแจกเขามีขายถูกๆไอ้พวกนั้นมาปลูกก็ไม่ว่าแล้วครับแต่ตัวนี้ซื้อมาซื้อมาปลูกนะฮะ
ค่ะมีค่ะ ใช่
ตัวนี้มีมูลค่าเพิ่มแล้วพอเวลามันโตขึ้นมามันก็จะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้นะครับก้อนโตทีเดียวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกนะฮะให้กับเจ้าของทราบว่ามีแปลงที่ปลูกเป็นแปลงเลยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะฮะแต่แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราดูกันเนี่ยเราก็ปลื้มใจแล้วฮะเห็นโตขนาดนี้เกษตรกรก็มีรอยยิ้มนะฮะมีความหวัง
<chuckles> พอได้มีกำลังใจ
มีความหวังเอาถามว่าบริษัทที่เขาขายไม้เนี่ยขายต้นกล้าเนี่ยที่จริงแล้วหลายๆท่านคิดนะว่าไม่น่าจะมาดู
<chuckles> ค่ะขอบคุณมาก
ตอนแรกตอนแรก
อา
น่าจะปลูกแล้วจบ
ตอนแรกที่พี่โทรอ่ะบอกพี่ว่าไงรู้ป่ะไม่ต้องมาหรอกไม่สวย
ครับ อ๋อ
<chuckles> น้าสาว
อ่าจริง
เนี่ยครับสวยครับ สำหรับผมนี่สวยมากเลยสองปีสองปีห้าเดือนได้ขนาดนี้เนี่ย
เราไม่รู้ว่าการการเทียบเทียบสวยของ
อันเนี้ยสวย
ของ ของผู้ที่ทำมาก่อน แล้วแล้วแล้วเราที่ไม่เคยได้ทำคือยังไงคือสวย
ครับ สวยครับสวย
แล้ว
อันนี้ละสวย
อา
คือเอาจริงๆถ้าเทียบกับไม้อย่างอื่นนะสมมติว่ายางนาเนี่ยสองปีห้าเดือนก็ไม่ได้สวยขนาดนี้เหมือนกันนะฮะคือเราก็ปลูกมาหมดแหละทุกอย่างนั่นแหละ
อา ค่ะ
ที่ผมทำนะฮะสักผมก็ปลูกมาแล้วยางนาประดู่พวกนี้ผมก็ปลูกมาทั้งนั้นนะฮะแต่บอกเลยว่าสองปีห้าเดือนเนี่ยไอ้ตัวนี้ได้ขนาดนี้โตไม่ได้แพ้เขาเลย
อืม อือ ๆ
สองปีห้าเดือนนี่โตไม่ได้แพ้ยูคานะครับเนี่ย
ค่ะ อา
แต่ว่าที่สำคัญคือมูลค่าเพิ่มต่างหากมูลค่าเพิ่มที่เราชอบตรงนี้ก็คือว่ามูลค่าเพิ่มมันสูงมันแพง
อา
ในประเทศจีนต้นละห้าหมื่นต้นละแสนนะครับในประเทศไทยเราตีต่ำต้นละหมื่นแต่พอเวลาขายจริงถ้าราคามันอยู่ที่สองหมื่นก็ซื้อสองหมื่น สามหมื่นก็ซื้อสามหมื่นอยู่ตามนั้นนะครับ
ต่อกิโล
ตามนั้นแถวนี้เขาปลูก
กิโล
เขาปลูกอะไรฮะส่วนใหญ่
แถวนี้ก็ปาล์มแล้วก็ยางค่ะ
เป็นเป็นปาล์มน้ำมันส่วนใหญ่แล้วก็ยางพาราใช่ไหมฮะก็รู้ว่าแพงแต่ไม่รู้ว่าแพงยังไง
ใช่ปาล์มน้ำมัน ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็แพงจริงๆนะครับแพงจริงๆท่านผู้ชมฝากไว้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านไม่ว่าท่านจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับปลูกได้เลยนะฮะไม้ฮวงหัวลี่อย่างน้อยๆมูลค่ามูลค่าเพิ่มของเขานะครับถ้าอันนี้คือปลูกริมบ้านนะปลูกริมรั้วแต่ถ้าปลูกเป็นแปลงจริงๆสี่คูณสี่เมตรไร่ละหนึ่งร้อยต้นนะฮะท่านลองคิดคิดดูว่าต้นละหมื่นบาทนี่คือมีผลตอบแทนไร่ละหนึ่งล้านบาทอย่างต่ำไร่ละหนึ่งล้านบาทต่อไร่ถ้าท่านปลูกห้าไร่ก็คือห้าล้านบาทมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะมันเป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรไทยยังไม่รู้นะครับแล้วเราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแบบนี้และตอนนี้มีข่าวดีก็คือว่าทางหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยตอนนี้นะครับมันมีบริษัทหงมู่ไชน่านะครับที่เราตั้งขึ้นใหม่เปิดขึ้นใหม่ปีนี้เลยแล้วคนจีนนะครับเป็นเจ้าของคนคนจีนนะฮะแต่ว่าเป็นทีมงานเดียวกับหงมู่ไทยแลนด์ก็คือเราไปเปิดตอนนี้เปิดหน้าร้านอยู่ที่เกาะไหหลำนะฮะเกาะไหหลำเลยคือต้นกำเนิดของไม้ชนิดนี้อยู่ตรงกลางตลาดเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงเรื่องการตลาดว่าผลิตออกมาแล้วปลูกออกมาแล้วใครจะรับซื้อและขายที่ไหนไม่ต้องห่วงครับตลาดอยู่ที่เกาะไหหลำแล้วหงมู่ไชน่าอยู่ที่เกาะไหหลำซึ่งเป็นบริษัทเครือข่ายเดียวกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยแหละนะครับมั่นใจให้ความมั่นใจนะครับบริษัทหงมู่นะฮะอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่ไกลแค่ไหนอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนในประเทศไทยในประเทศลาวในประเทศพม่าอยู่ที่ไหนเราจะตามไปดูแล้วเราจะตามไปซื้อนะครับตามไปซื้อแน่นอน
มีค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะฮะ
ขอบคุณค่ะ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 ที่ให้ความมั่นใจเรา
พี่ใหญ่ อุตส่าห์พาเรามาขนาดนี้อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
<laughs>
เมื่อวานเรายังอยู่ที่ระนองอยู่เลย
โอ้
นะฮะแล้วพรุ่งนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชโอ้โหคือ
เดินสายตลอด
ทั่วทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเราต้องไปครับเพราะเกษตรกรปลูกแล้วถ้าขายไม่ได้ก็ไม่รู้จะปลูกทำไม
ใช่ขอบคุณ
นะฮะ
ขอบคุณที่นำเสนอ <laughs>
อันนี้ของจริง นะครับเอา มีอะไรฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ก็เป็น เป็นไม้ที่ ที่น่าสนใจ จะเรียกว่ามากไหม ก็โอเคนะ พูดถึงพูดถึงระยะยาวนะคะ
ครับ ครับ
ก็ลองดูค่ะ ลองดู เราก็ลองเหมือนกัน คุณก็ลองดูนะคะ
ลองดูครับบ้านนี้ลองแล้ว
<chuckles> ลองดูค่ะ
ลองแล้วได้ต้นแบบนี้ในสองปีครึ่งนะฮะเดี๋ยวอีกเจ็ดปีครึ่งเจอกันขายแน่นอนเจ็ดปีครึ่งนะฮะได้ขายแน่นอน
<chuckles> รอค่ะรอ รอ
ไม่นานเกินรอนะฮะสองปีครึ่งแป๊บเดียวแป๊บๆนะฮะ
<chuckles> รอค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ